ครับผมวันนี้พอดีรีบนิดนึงนะแพ็คของเพิ่งเสร็จนะครับเรามีพัสดุมาส่งนะ ยาวมากเลย เนี่ยโคตรยาวเลยนะครับขออ่านวิดีโอไว้ก่อน ก็แพ็คมาในรูปแบบของท่อแบบนี้นะครับ นะไม่มีแตกหักนะ แต่อาจจะมี ตรงอันนี้ตรงก้นมันเขาจะบอกว่าให้ อัดวิดีโอขณะแกะสินค้านะครับไม่มีวิดีโอ จะไม่เคลมให้นี่เนาะเวลามีปัญหาเนี่ยบอกเปิดทางนี้โอเคดึงเชือก ดึงเชือก ดึงไม่ขาดนะครับ เตอร์แล้วกัน ดึงเชือก เชือกยังไงต่อ อนุญาตนะครับ อาจจะ เร่งรีบไปนิดนึง ด้านในก็จะห่อ เป็น นี้มาอีกชั้นนะครับ เป็นกันกระแทก โอเคโอ้ท่อยาวๆเลยนี่มากันกระแทกอีกชั้นนะครับ เอากรีดดีๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนซองนะ มันเป็นคันท่อนเดียวนะครับผม บอกไว้ก่อน เพราะว่า แบรนด์นี้เขา ไม่มีสองท่อนนะครับ โอเคอันนี้เอาไว้ก่อน มาดูในส่วนของซองเขา แบบนี้ นี่นะครับ Bubulcus นะ4-10นะครับ วิดีโอมันตัดนะครับข้อความมันเข้าก็แปลกอะปกติมันก็ไม่ตัดนะครับ เพราะว่า10 20ผมกลัว เขาจะอันนี้หน่อย เขาจะ เรียกว่าอะไรนะครับแข็งเพราะว่า แชทไปถามทางร้านแล้วเขาก็แนะนำเป็น นี่นะครับว้าว ขออนุญาต เฮ้ย ปลายเด้งมาก โอ้ แข็งนะไม่ใช่อ่อนๆนะครับ ก็ผมใช้ซูโม่อยู่รู้สึกเนี่ยประมาณเนี้ย เฮ้ยไม่อ่อนนะครับ โอ้โหดู ซีนมาอาจจะไม่แกะก็ได้เนาะ โอ้โหนะเบามาก มันนี่นะครับมาดูกัน Bubulcus Arapaima นะครับ นะอันนี้กี่ฟุตเนี่ย 3 ถึง 10 กรัม 7 ฟุตนะตอนนี้7 ฟุตที่เขาแจ้งมานะครับไกด์มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ใช่ปะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตัว แล้วก็ ไกด์เป็นของฟูจินะที่เขาแจ้งมานะแต่ว่าไม่มีเขาเรียกว่าใบห้อยมานะครับ นะ ก็ไม่ได้แต้มฟูจิไว้นะแต่ผมก็ โอ้สวยสวยสวยลองดูก่อนนะครับไกด์มันมีปัญหาเปล่า ครับ แป๊บนะครับช้านิดนึง เพราะว่าเราสั่งของมาเนาะเราก็ต้อง โอ้โหสวยงามครับ เบาน้ำหนักเบามาก เบาจริง เด้งๆเดี๋ยวผมให้ดู นี่ โอ้โห สวยงามเลยต้องแกะนะไม่แกะไม่ได้หรอกเพราะว่า <laughs> ต้องใส่อันนี้ ต้องใส่อะไรนะ ใส่ลอกกะติ แกะหมดเลยมา โอ้ย เสียอย่างเดียวนะเห็นไหมสีมันน่าจะไว้นานนะครับสีมันลอกออกมาเลย อย่างนี้นะโอ้โห ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเช็ดออกแล้วครับตรงนี้ เหนียวนะเหนียวเป็นคราบยาง โอเคนะ ก็โอเคนะครับเป็นนี้เป็นยาง EVA ยางนุ่มๆเลย ไม่นุ่มถึงกับนุ่มอะแข็งๆนะแข็งตรงนี้แล้วก็นี่เดี๋ยวผมลองเช็ดก่อนนะมันออกไหมมันเป็นหนึบๆนะ เดี๋ยวลองเช็ดแป๊บหนึ่ง ทิชชู่เปียกนะลองเช็ดดู ไม่งั้นมันจะติดมือเราหนึบๆนะ ก็ มันอยู่ในซองนานไปหน่อยนะครับนะ ออกอยู่นะครับ อาจจะต้อง ใช้ เพราะว่ามันน่าจะใกล้หมดแล้วนะเพราะว่าคันรุ่นนี้นะ <laughs> เขาก็มันไม่ค่อยมีแล้วมันมีแต่10 20นะครับ โอเคถือว่าสวยงามนะครับเดี๋ยวไปเทสกันวันนี้เบามากเดี๋ยวผมไปทำความสะอาดตัวนี้ก่อน